สรุปว่างานยกเลิกนะครับพี่น้องตอนนี้คือเก็บสิ่งเก็บของกันเอาเดี๋ยวปั๊บจับปั๊บเอาขึ้นเรื่องหมดเลยน้อง เก็บสิ่งเก็บของขึ้นรถเรียบร้อยนะครับ อืม จัดของขึ้นรถเรียบร้อย ก็คือสรุปว่า ยกเลิกงานนะครับ มัน หลายปัจจัยนะครับไม่ว่าจะเป็นฝนไม่ว่าจะเป็นย่างล่ะมันมันเล่นบ่ได้ก็คือเล่นบ่ได้ เพราะฉะนั้นเราก็ต้องทำใจนะครับมันคือหน้าของเขา มันคือหน้ามรสุม เฮ็ดใจแล้วเนาะ นะครับต้องทำใจหน้ามรสุมมัน มันหลีกเลี่ยงไม่ได้ซึ่งที่จะเจอเหตุการณ์อย่างนี้ แล้วโดนแบบนี้ นะครับมันก็บ่แปลกเพราะว่า มันช่วงของเขาช่วงหน้าเขา เนาะแล้วถ้าเจออย่างนี้มันก็มันก็เป็นเรื่องธรรมดาเพราะเขามาเล่นใส่หน้าฝนเนาะ แต่ยกเลิกก็กลับบ้านนะครับเก็บสิ่งเก็บของ ยกเลิกแล้วก็ จัดแจงทุกอย่างเอาป้ายเอาหยังขึ้นเก็บทุกอย่างให้เรียบร้อย ก็เดินทางกลับบ้านเรานะครับ วันที่มีงานเดี๋ยวค่อยมาเริ่มต้นใหม่อีกทีเนาะเดี๋ยวผมขออนุญาตเก็บสิ่งเก็บของสิ่งที่มันเหลือก่อนเดี๋ยวค่อยว่ากันต่อนะพี่น้องเนาะไปเก็บของกันครับผม เปิดอยู่บ่เฮาไฟ เห็นหุ่งเหลืองเนาะ ไฟไฟก็จะขึ้นแล้วคุณเนาะ เอ้ย เขาเสียลงให้ข่อยบ่ประเทศนี้เขาเขาเอาขึ้นแล้วมึงหันอยู่ไหม นายอะไร โอ้ยไฟคือดับวะ ตัว บอกเพิ่นเอาข้านไฟเอาไปลงให้ไอ้เนี่ย ตานายเถอะวะ
สะดิ สะดิ
โอ้
มันในกล่องยังสะอยู่
สัมภาษณ์อาจารย์ตั้มครับท่านมีความรู้สึกอย่างไรครับอาจารย์ตั้ม
ดีครับรู้สึกดีครับผมไม่ตั้งขวางอย่างนี้มันตั้งขวางครับ
ดีคือ มันตั้งของ ของของอาจารย์บิวเนี่ย
เรียบร้อยแล้ว
เป็นไงอาจารย์บิวไอ้กุศาขนซอยยิบซอยเรียบร้อยเลยซี่แง่เลย โอ้ย อันนี้ตวนตั้งจุดแล้วได้พี่น้องมันว่าตั้งนิดเดียวได้แล้วนี่อาจารย์เบียวเราบ่ได้โป้งชึ่งเลยมัน เราเฉียดไรเราบ่ได้โป้งชึ่งไปโป้งชึ่งอยู่บ้านน้องเออ ไปโป้งชึ่งอยู่บ้านเราก็ได้ โอ้ย นายนายนาย
ครับ
เป็นไงครับอาจารย์เบียร์ครับ
หนาวหนวดดิ
เฮ้ยอาจารย์เบียร์เป็นแต่ที่แลที่แลมาเฮ้า
บอกบอก
บอกบอก อุตส่าห์ขนของกูเรียกกูจองงานดี
คำเดียวโพดเนาะ
อาจารย์นะไปได้ครับอาจารย์นะ
อ่าอย่าแพ้ติดเงินของลูกสี่ร้อยครับเดี๋ยวสิทวงอยู่ครับ
ค่ายังก็
อันใจเงินเกิน
ได้กันเกิน
ถอนเงินให้เราเกินคืน
เอาบ่ช่วงเลยช่วงเลย
ทวงก่อน มีเงินเมื่อบ้านเลย
เว้ยไปเอามัน
อะไร
มัดจำกับอีนิ้งก่อนเด้อ
อะไรก่อน
ค่าวัดจำห้อง
อย่าสิรู้ไปอีกเดี๋ยว
ท่านี้ก็รูปไหลแล้ว ท่านี้ก็รูปไหลแล้วเห็นไหม โอ้ยนายนาย นายแห้งพี่น้องเอ้ย มันกระตกคักโคตรเห็นว่ากระไดนะครับตอนนี้คือเรา move on ของขึ้นรถกลับนะครับกลับคืน เพราะว่า มันเล่นไม่ได้นะฮะ จริงๆอ่ะคือตอนนี้ฝนมันหยุดแล้วนะ เอาจริงๆคือตอนนี้ฝนมันหยุดแล้วล่ะแต่ว่ากับจักสิเฮ็ดจังได เนาะ เป็นไงครับเอเล่ฮะทำไมไม่บอกไม่กล่าวกันเลยคะ
เก็บสายไฟกลับบ้านค่ะ
เก็บสายไฟกลับบ้าน หูว่าไอ้ไอ้ทักว่างไหนเจ้มันคือว่าสีทองฟ้าแบบนี้เจ้เพิ่นว่าในหูว่าเดี๋ยวค่อยไปฮอดรับรองเลยหยุดปุ๊ดเลนนั่นวะไอ้เฮาก็พากันฟ้าววนของขึ้นลูกพี่ฮอดแล้วเนาะ
ถามเพิ่นไว้อยู่แตะก่อนมาฮอดเพิ่นว่าอีกทุ่มหนึงเพิ่นจะให้คำตอบ
เออ
ถามเพิ่นไปแต่โดนแล้วล่ะ
แต่ว่าเห็นแล้วอาการมันนี่โอ้ยดอกก็คือดอกดอก เดี๋ยวไปเปิดไฟกันพี่น้องเปิดไฟเพื่อโอ้สวัสดีพี่สาวนะสวัสดีพี่เก๋ไก่นะครับ เดี๋ยวเปิดไฟข้างหลังให้ จนเอาของขึ้นได้นะครับ ทุกคนคือเตรียมกลับบ้านนะครับ เตรียมตัวกลับบ้านนะครับ กลับไปก็สิได้กลับแล้วพี่น้องเจ๊จังใดได้เนาะ ตอนนี้ทีมงานทยอยเก็บป้ายนะครับ เอาป้ายขึ้นนะครับ เอาป้ายขึ้นแล้ว เก็บขึ้นเก็บลงนี่แล้ว สบายมาก
ตัวนี้มันแผ่นสองเนาะ
มวนอย่างเดียว เอาขึ้นเอาลง
ครับดูรู้ฟันเกี่ยวอยู่
บัว
ซื้อตรงนี้เด้อ
เนี่ย พ่อฟันบอก งวดในงวดที่หนึ่งเนี่ย คือคือคือ เอา <laughs>
เดี๋ยวเราได้อาจารย์
ฮะ
เดี๋ยวเรา
โอ้ยเอาไปใส่แล้วโอ้ลูกพี่ไปแล้ววะขอให้ว่าท่านแล้ว
ร้านเราไปมันยังบอก
โอ้ยเนาะ นายดิ
วันนี้ได้ดูพี่ไปยังบอลบอลนี้ยังบอกเลย บอยบอย
เบื้องน้ำที่ละพี่น้อง ก็เข้าใจได้นะครับส่วนหนึ่งที่ว่าต้องยกเลิกก็คือมันเป็นลานปูนก็จริงเด้อ แต่น้ำขนาดนี้ก็ใครสิมาเบิ่งเนาะคันมันเล่นอีหลีก็ได้ เนาะ ทยอยเก็บฟืนเก็บไฟเก็บเวทีเก็บจอนะครับ ก็ตามนั้นแหละสำหรับป้าแล้วก็ ยกเลิกไปก่อนเนาะโอกาสหน้าฟ้าไม่ เมื่อมีโอกาสแล้วค่อยมา แสดงให้พี่น้องในเบื้องอีกนะครับในเขตนี้ อืมพอยกเลิกแล้วปุ๊บฝนก็เศร้าปั๊บอืมมันก็เป็นอย่างนี้แหละฝนฟ้าก็ได้ เบิ่งในโทรศัพท์มันก็บอกว่าเสือสีเศร้าประมาณนั้นก็แม่นดี เสือขาวสู้ๆ เสือขาวสุดหล่อ
เอาออกก้อนห่วยแคบแล้ว
<laughs> ระวังหัวต่ำมันขาเล็กตัวนั้นเด้อ
แต่หมู่บ้านแล้วมันลบหน้าลบหลังนั่นเล็ก
แตกงอนได้คมเลยเนี่ยนะ ทั้งๆคือมีน้ำได้วะ หลังคาแม่
โอ้อายอาย
เหรอ
มันนั่นเป็นอาย
แม่นบ่ มันชื่นไปเลยเนาะ เอาละครับพี่น้องตามนั่นแหละครับปัจจุบันเก็บสิ่งเก็บของแล้วทุกอย่างก็ถ่ายเบิ่งพอสังเขปแล้วเดี๋ยว จังใดก็ค่อยว่ากันคลิปหน้าเนาะคลิปนี้ก็ บ่ยาวบ่หยังหลายนะครับสั้นๆประมาณนี้ เนาะเดี๋ยวค่อยพ้อกัน นะครับคลิปหน้าคลิปใน สำหรับคลิปนี้ก็ ลาแล้วนะครับลงของแล้วเก็บของขึ้นย้ายของลงอยู่นี่แหละ เดี๋ยวสิเดินทางกลับแล้วนะครับเดี๋ยวพบกันอยู่ที่บ้านพักแล้วมีอะไรดีๆจะได้ถ่ายให้ชมอีกรอบ ครับพี่น้องเนาะอันใดดีๆอันใดแจ่มๆ ก็สิได้ถ่ายให้เบิ่งเนาะพี่น้องเอาละคลิปนี้ขอบคุณหลายๆสำหรับการติดตามกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ของ เอฟ ซี ทุกๆคนนะครับเดี๋ยวคลิปจะหาพ้อกันใหม่นะครับส่วนสิเป็นแบบใดมีรูปแบบมีหยังนำเสนอก็คอยติดตามนะครับช่วงนี้อาจสิบ่ค่อยได้ลงคลิปดูเพราะบ่มีเวลาได้เฮ็ดนะครับตัดงานอยู่นะครับยากอยู่ขอบคุณหลายครับพี่น้องครับสวัสดีครับสวัสดีครับ